เพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่เราจะเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตนะฮะ ท่านให้ความสำคัญมากนะฮะ แต่ว่าเองให้ความสำคัญในการสวดมนต์มากกว่าชีวิตเอง ธุรกิจเองงานเองถ้าเองตัดได้เองตัดไปเลย ถ้าเองออกได้เองออกไปเลย เพราะยุคนี้ ไม่มีอะไรท่านบอก ไม่ปลอดภัย มันจะมีโรคระบาดมันจะมีภัยธรรมชาติมันจะ เยอะแยะไปหมดเลยสมัยนั้นมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นานๆมีไหวครั้งหนึ่งนะพูดถึง แต่ท่านบอกว่ามันจะมีปัญหาในอนาคต มนุษย์มันจะฆ่ากัน ดังนั้นเองต้อง สวดมนต์ท่านบอก สวดแล้วก็ต้องพิสูจน์ ว่าสวดแล้วดีไหม ประมาณนั้นแหละ พอสวดแล้ว <laughs> ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยเนี่ย เองจะเชื่อได้ยากท่านบอก เขาว่าเองไม่เชื่อหรอก ถ้าเองสวดแล้วไม่พิสูจน์นะ ว่าเองสวดแล้วมันดีหรือไม่ดีประมาณนั้นแหละ หลวงตาก็เลยสวดอยู่กับพระท่านไม่ให้ไปไหน ท่านให้อยู่กับพระ อยู่กับบทสวดอยู่กับท่าน อยู่กับการแผ่เมตตาอยู่กับบันทึกบุญอยู่กับการโมทนาบุญแถวๆนี้ไม่ไปไหนแล้วการพิจารณา ส่วนการพิจารณาน่ะท่านให้พิจารณา ตัวเราเอง พิจารณาอารมณ์เราเอง วันนี้อารมณ์เสียวันนี้อารมณ์ไม่ดีเกิดจากอะไร เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายเกิดจาก คนข้างๆเกิดจากสิ่งแวดล้อมอะไรหรือเปล่าเพราะเหตุไรประมาณนี้แหละ เพราะท่านว่าอารมณ์เสียเนี่ย มันก็บันทึก ดึงสิ่งที่เสียบริเวณเท่านั้นมาด้วย เพราะมันเป็นคลื่นเดียวกัน ถ้าอารมณ์เองดีอ่ะ คลื่นที่ดีแถวนั้นมันก็มาด้วย ถ้าเองสวดมนต์ เองสวดพุทธมนต์ ถ้าเข้าใจจ้ะ เองกำหนดทิศทางชีวิตได้เลย การข้างหน้าเองอยากเป็นอะไรก็ได้เองฝึกที่ท่านบอก ถ้าเองปรารถนาอย่าปรารถนาให้เล็กท่านบอก ให้ปรารถนาใหญ่ไว้ เพราะเองปรารถนาใหญ่เนี่ย เองทำเล็กไม่เป็น มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆ แล้วเกิด เล็กไม่เป็นด้วย เกิดก็เกิดใหญ่เลย <laughs> ประมาณนั้นแหละ เพราะนั้น ให้พิจารณาบ่อยๆมันจะได้ ไม่ขี้เกียจเราบอก เอง ไม่ทำไม่ได้ ถ้าเองไม่ทำ เองก็เหมือนเดิมในอดีตเองอะ คือไปตามกรรม